สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วกับหยกนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอรถ Revo ตัวใหม่ Minor Change ปี 2020 นะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกภายในเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวเราไปชมกัน มาแล้วค่ะพระเอกของเรา นี่รุ่นนี้จะเป็น Hilux Revo นะคะ 2.8 ตัว High Double Cab 4 Wheel Drive นะคะ นี่เริ่มจากกระจังหน้า เปลี่ยนใหม่ ดูหล่อขึ้นดุดันขึ้นนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ นี่เป็น ไฟหน้าเป็น Bi-Beam LED นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของความสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ดีไซน์ใหม่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มุมกันชนด้านหน้าด้วยค่ะ นี่นะคะ มีเซ็นเซอร์มุมกันชนด้านหน้าด้วย ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นม้ามากขึ้น จะเป็นให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ก็จะช่วยให้ในเรื่องของให้แรงบิดสูงในรอบกว้าง ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เงียบ ไอเสียต่ำด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ตอนนี้ระบบช่วงล่างใหม่จะนุ่มนวลดุจรถ SUV ระดับหรู รองรับการบรรทุกหนักได้ดีเยี่ยมนะคะ แหนบกันสะเทือน วัสดุ High Tensile Steel เป็นไงบ้าง อันนี้คือด้านท้ายนะคะ ในเรื่องของตัวกันชนท้ายจะมีเซ็นเซอร์มุมกันชนท้ายมาให้ 4 จุดเลย เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอุปกรณ์ผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้ายสะดวกทุกการใช้งานนะคะ มาพร้อมกับลายล้อแม็ก ตัวใหม่นะคะ นี่เครื่องยนต์ 2.8 ลายล้อแม็กตัวใหม่นะคะ และยังไม่พอจะมีในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนะคะ Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อเตือนรถออกนอกเลน พร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ และยังมีระบบควบคุม และปรับลดความเร็วอัตโนมัติด้วย เป็นไงล่ะโอ้ความปลอดภัยเพียบเลย ไงบ้างคะ ดีไซน์ภายใน เบาะกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Revo 2.8 ตัว High Double Cab นะคะ 4 Wheel Drive นี่ ภายในห้องโดยสารจะกว้างมากนะคะ มือจับใหญ่มาก เปิดสะดวกนะคะนี่มาพร้อมกับช่องแอร์หลังด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สำหรับตัวเครื่องเสียงนะคะ นี่จะเป็นเครื่องเสียงหน้าจอแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay นะคะ มีในทุกรุ่น ย้ำนะคะว่ามีในทุกรุ่น แถมเกียร์ 6 สปีด มีให้เลือกทั้งแบบอัตโนมัติ และธรรมดา ขับง่ายสบายทุกเส้นทางค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Hilux Revo ตัวใหม่นะคะ นอกจากจะมีการเปลี่ยนดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ Hilux Revo ยังมีการแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะ ที่ใส่เข้าไปในระบบของตัวรถยนต์ของ Hilux Revo ทุกรุ่น จะเป็นแอปพลิเคชัน T-Connect Toyota T-Connect นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อตัวรถยนต์เข้ากับโทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้าได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชันของ T-Connect นะคะ ใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้าง ง่ายๆเลยค่ะเอาฟังเป็นพอน้ำจิ้มละกันนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการติดตามรถหายเวลาที่รถเราถูกโจรกรรมหรือเคลื่อนย้ายจากตำแหน่งที่เราตั้งพิกัดไว้นะคะ จะมีการแจ้งเตือนเข้าไปที่มือถือคุณลูกค้าเลย แล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS 24 ชั่วโมงนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้น เวลาที่เราต้องการเข้าศูนย์บริการเนี่ยบางทีเราทำงานเยอะไปจนลืมว่ารถต้องเข้าเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรแล้วเนี่ยยังมีบริการแจ้งเตือนมาที่มือถือคุณลูกค้าด้วยนะคะ ว่าได้ระยะเวลาในการที่จะ ไปเข้าศูนย์บริการได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นผู้ช่วยแจ้งเตือนให้โอ้อันนี้ดีมากนะคะเพราะลืมประจำเลย แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ในส่วนของการต่อประกันภัยปีหน้า โอ้ยขับดีมีส่วนลดให้ในปีหน้านะคะครั้งนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของคุณลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้มีผลต่อการต่อประกันภัยปีหน้านะ ถ้าเกิดขับดีมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าลูกค้าต้องการจะไปร้านอาหาร ต้องการจองร้านอาหารที่พักโรงแรมต่างๆนะคะ เรามีผู้ช่วยค่ะ จะมีโอเปอเรเตอร์ของ Toyota เนี่ยสามารถโทรหาได้เลยนะคะ 24 ชั่วโมง ต้องการจองร้านอาหารที่พักสามารถโทรได้เลยนะคะ จะมีผู้ช่วยตรงนี้คือง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไป search หาใน Google ไม่ต้องโทรให้วุ่นวายนะคะ เพียงแค่โทรหาโอเปอเรเตอร์ของเรานะคะ ก็จะส่งข้อมูลมาที่โทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้าได้เลย เป็นไงบ้างคะโหรายละเอียดแบบ เยอะนะ ถ้ายังไงอยากจะมีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวยังไงก็คือโทรหาหยกได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีข้อมูลรายละเอียด detail ลึกๆของToyota T-Connect เนี่ย มีอะไรบ้างมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหยกมาเจอหยกได้อีกทีในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คือขอลาไปก่อน ถ้าเกิดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว